เครื่องมือที่เหมาะสม จะช่วยให้ธุรกิจประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น สวัสดีครับ section นี้พบกับกฤษดาประชุมราศีครับ ครับ จาก section ที่แล้วนะครับ ได้พบกับ dashboard นะครับหรือ Business Intelligence นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ใน dashboard เนี่ยจะมี indicator นะครับหรือว่ามีมิติต่างๆ ที่เรียกว่าเป็นประเด็นสำคัญของธุรกิจนะครับ ที่จะช่วยให้เรามอนิเตอร์สุขภาพของธุรกิจเรานะครับ ช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ เพิ่มสถานการณ์นะครับ ให้ เราเรียกว่าทำธุรกิจได้เข้าเป้ายิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าในการสร้าง Business Intelligence หรือว่า Dashboard ที่สวยงามใน section ที่ผ่านมาเนี่ยมัน ทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ใน section นี้นะครับทุกท่านจะสามารถจัดการข้อมูลของตัวท่านเองได้นะครับ จะสามารถทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็สร้าง Business Intelligence ของธุรกิจของท่านเองนะครับ เริ่มแรกนะครับในภาพรวมทั้งหมดของการสร้าง Business Intelligence เนี่ยนะครับเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือจะมีการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียนะครับเว็บสมาร์ทโฟนนะครับหรือแม้แต่ POS Point of Sale ของแต่ละกิจการนะครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับจะถูกส่งผ่านไปยัง API นะครับก็คือเป็นตัวเรียกว่าตัวแปลงข้อมูลเพื่อที่จะโยนเข้าไปใส่ใน dashboard อีกทีหนึ่งนะครับ โดยกระบวนการระหว่าง API กับ dashboard นะครับ เราจะเรียกว่ากระบวนการ ETL นะครับ ETL เนี่ยมันก็จะมีกระบวนการย่อยเป็น 3 กระบวนการนะครับ อันแรกนะครับก็คือตัว extract data นะครับ ก็คือการสกัดข้อมูลออกมานะครับ สกัดข้อมูลแล้วนะครับ ก็ทำการ transform ข้อมูลนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบประเภทข้อมูลที่เหมาะสม เสร็จแล้วก็โหลดขึ้นไปยัง dashboard ทีนี้มาดู Point of Sale นะครับ Point of Sale เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ธุรกิจของท่านนะครับทำงานเรียกว่ามีข้อมูลในการวิเคราะห์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลการขายบันทึกค่าใช้จ่ายนะครับ นับสต็อกสินค้า ระบบสมาชิก จนกระทั่งเรียกดูยอดขายในอดีตที่ผ่านมาได้นะครับ ทีนี้มาดูเครื่องมือสำหรับการจัดการข้อมูลนะครับ ในอดีตเนี่ยเราจะเรียกว่าตารางจัดการหรือว่า spreadsheet นะครับ จะเขียนตัวเลขลงตารางทีละตัวเลขนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับด้วยเทคโนโลยี ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องมือดังกล่าวที่เรียกว่า powerful แล้วก็ใช้งานได้ฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะขอยกตัวอย่าง 2 ตัวนะครับที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ ตัวแรกก็คือ Microsoft Excel นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Google Sheet นะครับ ในที่นี้จะพาทุกท่านไปใช้ตัว Google Sheet นะครับ เนื่องจากว่ามันฟรีนะครับ อันไหนที่สามารถลดต้นทุนได้ อันไหนที่มันฟรีและมันทรงพลังนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ เราเลือกอันนั้น ใน section นี้จะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกับตัว Google Sheet หรือไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับ ผมจะพาท่านสร้างนะครับGmail นะครับ เนื่องจากว่า Google Sheet เนี่ยเป็นระบบนิเวศหรือว่า Ecosystem นะครับใน Google Workspace นะครับ เมื่อทุกท่านนะครับมี Gmail เป็นของตัวเองนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาใช้ Google Sheet ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการจัดการข้อมูลด้วย Google Sheet นี่แหละนะครับ แล้วก็โยนเข้าไปใน Google Data Studio เพื่อที่จะสร้างแดชบอร์ดนะครับ ขั้นแรกครับ เราจะทำการสมัคร Gmail นะครับ ให้ทุกคนนะครับเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่ทุกท่าน สะดวกหรือว่าถนัดนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นตัว Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ gmail.com นะครับ gmail.com นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ทุกท่านจะเห็นหน้านะครับ หน้าของ Gmail นะครับ ให้ทุกท่านเลือกลงชื่อเข้าไปใช้นะครับ ลงชื่อเข้าไปใช้ แล้วก็เลือกสร้างบัญชีนะครับ ในรูปซ้ายมือนะครับ มันจะมีปุ่มสร้างบัญชีให้ทุกท่านไปเอาเมาส์ไปคลิกตรงนั้นนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับ กรอกข้อมูลเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น username นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งรหัสผ่าน เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกท่าน เข้าไปลงชื่อใช้งานนะครับ ในกรอบสีแดงครับ พิมพ์อีเมลที่ตัวท่านเองนะครับ ตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่อีเมลของตัวท่านเองนะครับ จบแล้วครับ step แรกนะครับ step แรก step ที่2นะครับเป็น step ของการจัดการและก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับใน step นี้อย่างที่บอกก็คือเราจะใช้ Google Sheet นะครับ Google Sheet มันคือเครื่องมือตัวหนึ่งนี้ที่มันเรียกว่าเป็นฝาแฝดของ Excel เลยนะครับแต่ว่าใช้งานฟรีแล้วก็ใช้งานเรียกว่าบนคลาวด์นะครับเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ มันเข้ายังไงนะครับพอทุกท่าน login อีเมลเข้ามาแล้วนะครับที่มุมบนขวาของหน้าจอนะครับทุกท่านจะเห็นตัวที่เป็น จุด 9 จุดนะครับจุด 9 จุดเอา cursor ไปวางไว้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Google Apps นะครับ ให้คลิก1ทีครับ จะมีเมนูโผล่ขึ้นมาแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ทุกท่านจะเห็นไอคอนสีเขียวๆนะครับเขียนคำว่า Sheets แล้วก็ใช้เมาส์คลิก1ทีครับ นะครับ เมื่อเข้ามายังหน้าของ Google Sheet แล้วนะครับ จะพบกับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับให้ทุกท่านไปเลือกที่เครื่องหมายบวกสีรุ้งนะครับเครื่องหมายบวกสีรุ้งนะครับเป็นการสร้างชีตใหม่ นะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ศูนย์เลยเรียกว่าจาก zero to hero เลยนะครับ สร้างชีตใหม่นะครับ แล้วถึงขั้นตอนนี้ครับให้ทุกท่านดาวน์โหลด Dataset นะครับที่จะใช้ในการจัดการข้อมูลเพื่อที่จะสร้างแดชบอร์ดสำหรับ session นี้นะครับตามลิงก์นี้เลยนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็พิมพ์ https นะครับ :// bit.ly นะครับแล้วก็ slash ตามด้วย 3 gli c ใหญ่ i ใหญ่แล้วก็ d ใหญ่ครับเพื่อที่จะดาวน์โหลด ชุดข้อมูลนะครับเหมือนที่ทางอาจารย์ต่อวงสร้างแดชบอร์ดขึ้นมาได้สวยงามแบบนั้นเลยนะครับจบ session นี้ทุกท่านจะได้แดชบอร์ดแบบนั้นเลย โอเค Dataset นะครับมันจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับมันจะมี ข้อมูลที่เป็นวันที่เดือนปีนะครับแล้วก็เพศนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับในลิงก์นี้นะครับให้ทุกท่าน ไปคลิกปุ่มนะครับบนขวาที่เป็นลูกศรลงนะครับอันนั้นคือปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เมื่อคลิกแล้วจะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่างสำหรับ Save As เอาไว้บันทึกไฟล์ Dataset ตัวนี้แหละนะครับสามารถบันทึกไว้ที่ไหนก็ได้นะครับที่ ท่านสามารถหาเจอได้ง่ายนะครับในที่นี้ของผมเซฟไว้ที่ Desktop นะครับที่ลูกศรสีแดงคลิกที่ Desktop 1 ทีแล้วครับแล้วก็ คลิกที่ Save นะครับไฟล์นี้จะมีชื่อว่า Dataset นะครับ Business Intelligence นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลด Dataset มาแล้วนะครับ เราจะมี 4 ขั้นตอนย่อยง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งชื่อไฟล์งานของเรานะครับ อันดับ2นะครับ เราตั้งชื่อไฟล์งานใน Google Sheet เสร็จแล้ว เราจะทำการนำเข้าข้อมูล ก็คือนำเข้า Dataset ที่เราโหลดมาตะกี้นะครับ มาเข้า ยังตัว Google Sheet ของเรานะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมานี่มันมีข้อมูลหน้าตาเป็นอย่างไรถูกต้องไหมนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการเชื่อมต่อข้อมูลไปยัง Google Data Studio เพื่อที่จะสร้างแดชบอร์ดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อทุกท่านเปิดตัว Google Sheet ขึ้นมาแล้วเนี่ย ข้างบนสุดซ้ายมือนะครับ ให้ทุกท่านตั้งชื่องานนะครับ ตั้งชื่องานนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าข้อมูลยอดขาย ข้อมูลยอดขายนะครับ ถัดมาครับจะเป็นการนำเข้าข้อมูลเป็นขั้นตอนที่ 2 ย่อยแล้วนะครับ นำเข้าข้อมูลให้ทุกท่านเอาเมาส์ไปคลิกคำว่าไฟล์ครับ ที่มุมบนซ้ายนะครับ แล้วมันจะมีเมนูปรากฏขึ้นมา แล้วก็เอาเมาส์ไปเลือกคำว่า import ครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับ ให้ทุกท่าน ไปเลือกคำว่า upload นะครับ มันจะมีคำว่า my drive นะครับ share with me นะครับ recent แล้วก็ upload ให้ไปเลือกที่ upload ก่อน หลังจากนั้นก็กดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วจะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับ ถึงขั้นตอนนี้ให้ทุกท่านนะครับ ไปเลือกไฟล์ Dataset ที่เราดาวน์โหลดมาตะกี้นะครับ อย่างของผมเซฟไว้อยู่ที่ Desktop นะครับ ก็เอามาไปเลือกเสร็จแล้วก็ คลิกที่ Open ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกที่ Open เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่าง ขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบดังนี้นะครับ ดูว่าชื่อไฟล์นะครับ มันตรงหรือเปล่านะครับ ชื่อไฟล์ในที่นี้ของเราคือ dataset business intelligence ตัวอย่างยอดขายนะครับ นามสกุล .csv นะครับ และให้เราเลือกไปที่ insert new sheet ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีเขียว import data นะครับ พอ ตัว Google Sheet นำข้อมูลเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีชีตเกิดขึ้นนะครับ โดยชีตที่ว่าเนี่ยมันจะมีชื่อเหมือนกับไฟล์ที่เรา นำข้อมูลเข้ามาเลยนะครับ ถัดไปเป็นขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ เรานำข้อมูลเข้ามา เราก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ในที่นี้ข้อมูลของเราเนี่ยจะมี เรียกว่าคอลัมน์นะครับหลักนะครับ อยู่ นะครับ A ถึง K นะครับ เป็นวันที่ เป็นเดือน ปีนะครับ แล้วก็เพศครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ประเภทของสินค้านะครับ แล้วก็ตัวไอเทมสินค้านะครับจำนวนชิ้นยอดขายแล้วก็ต้นทุนนะครับ ถัดมาเรามาดูนะครับใน Dataset ตัวนี้เรามีข้อมูลให้ลองเล่นถึง เท่าไหร่นะ 20,000 กว่า record นะครับหมายความว่าเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2-3 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อให้เป็นการง่ายนะครับต่อการดูนะครับ เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมครับที่คอลัมน์ A นะครับ เราจะทำการจัดเรียงข้อมูลนะครับ จัดเรียงข้อมูลจาก ปีมากไปปีน้อย หรือปีน้อยไปปีมากก็ได้นะครับ ในที่นี้ของผมเลือก sort A to Z นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะมีการจัดเรียงตามวันเดือนปีนะครับ โอเค ส่วนขั้นตอนที่4นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ย่อยของเราคือเอาข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ โยนไปที่ Google Data Studio เพื่อที่จะทำการสร้างแดชบอร์ด ครับ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ทุกท่านจะมีแดชบอร์ดเป็นของตัวท่านเองนะครับ เริ่มแรกนะครับ ไปที่เว็บเบราว์เซอร์เหมือนเดิมนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Google เว้นวรรค Data เว้นวรรค Studio ครับ แล้วก็กด Enter นะครับ แล้วมันจะมีนะครับเว็บ Google Data Studio Overview นะครับ ให้ไปเลือกที่ Sign In จากนั้นนะครับ ให้เรา Sign In ด้วยอีเมลที่เราสมัครในขั้นตอนที่ 1 นะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านจะเจอกับหน้าตาของ Google Data Studio แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ให้เราเลือกที่ Blank Report ครับ เครื่องหมายบวกสีรุ้ง แล้วมันจะมีหน้าต่างนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ ถามเราว่าเราจะเลือกเชื่อมต่อข้อมูลจากแหล่งข้อมูลไหนนะครับ ในที่นี้เราใช้ข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ ให้เราเลือก Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้น ไฟล์ที่เราบันทึกไว้ใน Google Sheet ตะกี้นะครับ ก็คือ ข้อมูลยอดขายนะครับ ขึ้นมาแรกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีหน้าต่างถัดมาเนี่ย จะให้เราเลือก ชีตชื่อของชีตนะครับ ให้เราเลือกแล้วก็กดถัดไปนะครับ สุดท้ายแล้วกดปุ่มสีน้ำเงินครับ ก็คือปุ่ม Add เป็นการเพิ่มข้อมูลเข้ามายังตัว Google Data Studio นะครับ เมื่อเรากด Add เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ เป็นการย้ำเตือนว่าเรากำลังจะ ทำการเชื่อมโยงข้อมูลจากตัว Google Sheet เข้ามายัง Google Data Studio ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ในตัว Google Data Studio เนี่ยเขาจะมีตาราง Table สร้างให้เราขึ้นมาอัตโนมัติ 1 ตารางนะครับ แต่ในถึงขั้นตอนนี้เนี่ยให้ทุกท่านนะครับ ตั้งชื่อ แดชบอร์ดของตัวเองก่อนนะครับ ตั้งชื่องานตรงนี้อยู่มุมบนซ้ายมือนะครับ Untitled Report ตรงนี้ตั้งชื่อตามสะดวกเลยนะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อเป็นรายงานยอดขาย เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกนะครับที่ตัว Table นะครับ มันจะมีหน้าต่างเมนูฝั่งขวามือโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่า จะมีเรียกว่าการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ ว่าในตารางนี้มีการเชื่อมโยงข้อมูลจากไฟล์ไหนนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลมิติไหนที่เราอยากดูนะครับ แล้วก็ ค่าตัวเลขเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ในตัวฝั่งแท็บ Data นะครับ มีการเชื่อมโยงแหล่งข้อมูลนะครับ ข้อมูลยอดขายนะครับคำว่า Dimension ก็คือมิติที่เราอยากดูที่เราสนใจดู ในที่นี้ก็คือเป็น วันเดือนปีครับ ส่วน Metric นะครับ ฝั่งที่เราต้องการดูในที่นี้อัตโนมัติเนี่ยมันสร้างเป็น ตัว Record เขาซึ่งมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ มันสร้างขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ในที่นี้นะครับเราจะสร้างเรียกว่าชาร์ตเป็นของตัวเองนะครับ ที่เราเห็นใน section ตะกี้นะครับ dashboard เนี่ยมีทั้งตาราง มีทั้งกราฟ มีทั้ง pie chart เยอะแยะมากมายเนี่ยมันเกิดจากการสร้างชาร์ตแต่ละตัวนะครับ หลายๆ ตัวเอามาร้อยเรียงต่อๆกัน อยู่ใน report 1 อันนะครับ ทีนี้อยากจะพาทำความรู้จักกับ ตัว indicator 2 ตัวครับคำศัพท์อีก 2 ตัวนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ เราเรียกว่า dimension นะครับ กลุ่ม ข้อมูลที่เป็น dimension เนี่ยจะเป็นกลุ่มข้อมูลที่ ไม่เป็นตัวเลขนะครับ ไม่เป็นตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเพศนะครับ อย่างเช่นเพศนะครับ อย่างเช่น item สินค้าเมนูสินค้าของเราจะอยู่ในหมวดหมู่ของ dimension นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่ม measurement หรือกลุ่ม metrics นะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลประเภทที่เป็นตัวเลข สามารถมีการรวมกันได้นะครับ อย่างเช่นยอดขายนะครับจำนวนออเดอร์จำนวนยอดขาย มูลค่ายอดขาย มูลค่าต้นทุนนะครับ ในตอนนี้นะครับก็คือ จากตารางที่ Google Data Studio สร้างมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ให้เรามาดูที่ คำว่า Metric ครับคำว่า Metric ที่ เขาเขียนว่า Record เขานะครับ ซึ่งเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ที่ตัว Google สร้างขึ้นมาให้เราเนี่ยนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่คำว่ายอดขายครับ ที่คำว่ายอดขายอยู่ฝั่งขวามือสุดนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ลากคำว่ายอดขายมาวางแทนที่ Record เขานะครับ ลากคำว่ายอดขายมาวางแทนที่ Record เขานะครับ ตารางของเราก็จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ จะเห็นว่าในตารางของเราเนี่ย มันจะมีตัวเลข1ถึง8นะครับ คอลัมน์ถัดมาก็จะเป็นวันที่นะครับ ซึ่งในวันที่มันจะอยู่ตรง dimension นะครับ ส่วนตรง metric ที่เราเอายอดขายมาวางไว้แทน record เขานี่ มันจะแสดงขึ้นมาฝั่งขวามือนะครับ สำหรับบางท่านนะครับที่หน้าตาไม่เหมือนกับของผมนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอกับคำว่า sort นะครับ หรือก็คือการจัดเรียงนะครับ ผมเลือกให้ ตารางนี้มีการจัดเรียงข้อมูลตามวันเดือนปีนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าจัดเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามากนะครับ สามารถตั้งค่าตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะได้ตารางหน้าตา เหมือนกับของผม ตรงนี้นะครับ ทีนี้ในตัว Google Data Studio นะครับ จะมีรูปแบบของกราฟหรือว่าชาร์ตเนี่ยอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในรูปแบบของตารางนะครับ รูปแบบของ Scorecard รูปแบบของ Time Series นะครับ ก็คือเป็นกราฟ แนวตั้งก็คือกราฟ ตัวมิติที่เราสนใจนะครับ แนวนอนก็คือช่วงเวลานะครับ แล้วก็กราฟแท่งนะครับ แล้วก็กราฟที่เป็นรูปพายนะครับ ถ้าท่านเอาเมาส์ไปเลือกตัวไอคอนนะครับที่เขาเขียนว่า add a chart นะครับ คลิกหนึ่งทีก็จะมีรูปแบบของชาร์ตเกิดขึ้น แสดงให้ท่านเห็นเยอะแยะเลยนะครับทีนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาสร้าง scorecard นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับเป็นการสร้าง scorecard ในที่นี้เราจะสร้าง scorecard ที่แสดงถึงกำไรทั้งหมดนะครับกำไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการดำเนินกิจการในครั้งนี้นะครับ จากชุดข้อมูลนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ add a chart นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ scorecard นะครับ section scorecard นะครับ เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ จะมีเมนูเกิดขึ้นที่ฝั่งขวานะครับ แสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ ไปเลือกข้อมูลที่เขียนว่ากำไรนะครับ ลากคำว่ากำไรนะครับ ลงไปตรงช่อง metric นะครับ ตรงช่อง metric แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะได้ scorecard ที่เป็นกำไรเกิดขึ้นแล้ว ง่ายยิ่งกว่านับ 1 2 3 ครับณตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับเราจะสร้างกราฟที่เรียกว่า time series นะครับ กราฟที่เรียกว่า time series นะครับ เราจะทำการสร้างกราฟยอดขายเทียบกับช่วงเวลานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านเลื่อนเมาส์ไปที่ add a chart นะครับ เมนูด้านบน add a chart นะครับ แล้วก็เลือก time series นะครับ ใน time series ก็จะมีรูปแบบย่อยๆ อยู่ 3 รูปแบบนะครับ ความแตกต่างก็คือความ smooth ของตัวกราฟ แต่ละจุดที่มันนำมาพอตนะครับ จะเป็นจุดต่อจุดหรือว่ามีความโค้งเกิดขึ้นตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ พอเราเลือกมาแล้วนะครับ เมนูฝั่งขวามือนะครับ เราก็เลือกเป็นวันที่นะครับ ตรง data range dimension เนี่ยให้เราลากคำว่าวันที่มาใส่นะครับ อันที่ 2 ก็คือ dimension นะครับ เลือกวันที่มาใส่ครับ สุดท้ายแล้วตัว metric ซึ่งข้อมูลจะต้องเป็นตัวเลข ให้เราเลือกคำว่ายอดขายมาใส่นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้กราฟขึ้นมาเป็นของตัวเองนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกราฟที่เหลือนะครับ ทุกท่านอยากดูมิติตัวไหนนะครับ dimension ไหน metric ไหนนะครับ ก็สามารถสร้างจาก add a chart ได้เลยนะครับ ลากมาลากวางนะครับ สำหรับ Business Intelligence หรือว่า Dashboard หน้าตาเต็มๆนะครับ ที่สวยงามนะครับ ก็ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์นี้นะครับ หรือไม่ก็สามารถใช้ ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หรือไม่ก็แท็บเล็ตนะครับ สแกน QR code ได้เลยนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลือกดูได้นะครับ โอเคครับ สำหรับ section นี้นะครับ อย่างที่บอกก็คือมีขั้นตอนใหญ่ๆอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือสร้าง Gmail เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปใช้ Google Apps ซึ่งก็คือตัว Google Sheet ที่เป็น Ecosystem ของตัว Google เองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการนำเข้า จัดการแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เชื่อมโยงไปยังตัว Google Data Studio นะครับ พอข้อมูลมาอยู่ใน Google Data Studio ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของการสร้างชาร์ตต่างๆ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับ session นี้ขอบคุณมากครับ พบกันโอกาสหน้าครับผม